พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังส
คำเตือน แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย
ผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel นะครับมื้อนี้มาเจอกันคือเก่าครับผมใกล้ มื้อหวยออกแล้วมื้อนี้แอดมีโอกาสนะครับได้มาถวายเทียนพรรษานะครับแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนให้กับครูบาอาจารย์นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ น่าปฏิบัตินะครับน่าปฏิบัติน่าศรัทธาน่าเลื่อมใสมากๆเลยรับรองว่าวัดนี้สีกากอบเขามาบ่ถึงแน่นอนครับผม <laughs> ครับผม วัดสวยงามมากๆนะครับก็ถือว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาของพระคุณเจ้าเนาะครับพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้มาถวาย เทียนพรรษากับผ้าอาบน้ำฝนนะครับผมตามโบราณเพิ่นกล่าวว่า ช่วงหน้าฝนนี่ พระภิกษุนะครับมีการ เดินทางลำบากพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติว่าให้จำพรรษานะครับคือให้อยู่ตามสถานที่นะครับก็คือวัดหรือ สถานที่ที่จำพรรษาก็คือให้อยู่บ่ให้ไปไสเพราะว่ามันมันเป็นช่วงฝนตกนะครับ เพิ่นก็เลยให้จำพรรษาสามเดือนหลังสิ้นฤดูฝนนะครับก็จะมีฤดูกาลกฐินการรับกฐินแล้วพระภิกษุจึงสามารถที่จะจาริกไป หม้องอื่นได้นะครับแต่ว่าช่วงเข้าพรรษาถ้ามีความจำเป็นนะครับที่จะเดินทางก็ต้องเอาสังฆาติไปนำติดตัวไปนำตลอดนะครับอันนี้ก็คือตาม โบราณเพิ่นเพิ่นเว้ามานะครับแล้วก็ประเพณีนะครับประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝนและเทียนพรรษานี่เป็นประเพณีสำคัญในพระพุทธศาสนาที่มีความเป็นมายาวนานเลยโดยมีต้นกำเนิดมาจากสมัยพุทธกาลนะครับ การถวายผ้าอาบน้ำฝนนี่เริ่มจากนางวิสาขานะครับมหาอุบาสิกานี่แหละ เราเห็นพระสงฆ์ เราเห็นพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ อ่า ปาเปื่อย <laughs> หรือแก้ผ้าอาบน้ำนะครับหรือแก้ผ้าอาบน้ำ อ่านางก็เลยได้กราบทูลขอพระพุทธเจ้าอนุญาตให้มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนได้นะครับ ก็เลยได้ปฏิบัติตามกันมาเรื่อยๆนะครับการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับส่วนเทียนพรรษานะครับเทียนพรรษาสมัยพุทธกาล อ่าบ่มีไฟฟ้านะครับสมัยพุทธกาลบ่มีไฟฟ้านะครับแล้วก็การ อ่าปฏิบัติศาสนกิจต่างๆของพระสงฆ์องค์เจ้านะครับบ่ว่าจะเป็นการไหว้พระการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยามคืนมันบ่มีไฟฟ้ามันมืดมันมันลำบากนะครับก็เลย อ่าช่วงที่เพิ่นบ่ได้จาริกก็เลยมีการถวายเทียนพรรษานะครับก็เลยมีการ ถวายเทียนพรรษาให้ อ่ากำเนิดแสงสว่างนะครับสิได้ปฏิบัติ ภารกิจบ่ว่าที่การ ทำวัดเช้าทำวัดแลงนะครับช่วงเข้าพรรษาอันนี้ก็เป็นความเป็นมาเนาะครับผมอันนี้แอดก็ได้เว้าให้ฟังคร่าวๆนะครับแต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้แอดมา หาพระคุณเจ้ามาหลวงปู่นะครับ มาขอตัวเลข ให้กับ เอฟ ซี นะครับงวดประจำวันที่สิบหกนี่นะครับใกล้สิฮอดนี่แหละอย่าลืมว่างวดที่แล้วนะครับอย่าลืมว่างวดที่แล้ว เต็มเต็มครับผมเต็มเต็มเก้าหนึ่งนะครับก็มีอ่าสมาชิกอ่าที่มีโชคมีลาภกับหลายท่านนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนำแต่ว่างวดนี้ห้ามพลาดครับผมงวดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เพราะว่า อ่าหลวงปู่หรือหลวงพ่อเนี่ยเพิ่นได้มาแล้วนะครับมื้อนี้แอดก็เลยมา ถือโอกาสได้มาถวายเทียนพรรษาหรือผ้าอาบน้ำฝนพร้อมแล้วก็มาขอ โชคขอลาภขอเลขขอเบอร์ให้กับ เอฟ ซี เฮานะครับผมก็มาฟังเบิ่งว่าจะเป็นตัวใดนะครับผมอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับผมขันมักกะจัดขันขัดกะพานนะครับผมแล้วก็ฝากผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยง Channel อยู่นะครับ ขอกำลังใจให้พ่อเลี้ยงนำให้กดติดตามให้นำแน่เด้อครับผมเอาเดี๋ยวอ่างวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมนี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ เลขจากหลวงพ่อนี่เราสิเป็นตัวใดนะครับผมเอาไปฟังนำกันเอาโอเคเลยครับผม
เอาเอาซี่ซะเป็นง่ายดี
ครับ
สองห้าแปดสองแปดห้า
ครับ
สองแปดห้า
ก็ได้พิมพ์สามสามซะ
โอ้ครับ
เอาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดซะให้มันหน่อยๆเสีย
ครับ
ผู้ที่ซื้อบนล่างไม่ซื้อง่ายเนาะแม่นบ่
ครับ
แม่นบ่คือหลวงพ่อว่าบ่
ค่ะ
คือมันง่ายดีเอาความหลวงพ่อใส่เขาเอาตัวนั้นใส่แล้วก็เลี้ยวเลย
ครับผม
แม่นว่าล่ะ
ครับ
ตัวกัน
ครับ
ตัวกันเขาก็ต้องเอาตัวนี้ใส่เออ
ครับ
เออ กันนั่นเนี่ย
สรุปเราคือเอาสองแปดห้ากับเจ็ดเก้าเลย
เออ
ครับ
บ่ได้ตัวกันล่างสามสามเหมือนกันเออ
ครับ
เท่านั้นง่ายๆคนที่ซื้อเนาะ
ผู้ที่ซื้อจังที่ซื้อง่าย
นะ เอาตัวเข้ากันยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัจจิตังตุมังสุปเมวะสมิจตุสัพเพวรตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา